นี่ครับ ได้เวลานะครับ วันนี้มาเปลี่ยนผ้าเบรกเองเลยครับ ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงครับ ลืมไปหมดแล้วอ่ะโอ้ วันนี้เราต้องมาทำเองนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนแรก นี่ แต่ก่อนเราก็เคยอยู่ร้านยางนะครับ ว่าจะมาทำเองดูพี่ชายทำให้แล้วทีนี้ โอ้ตายตาย เส้นนี้ก็อยู่ประมาณ สีขอลำดวนเอ้ยไม่ใช่ อะไรนะ เส้นสีขอสุรินทร์ เออเดี๋ยวเราลำดับแรกเราต้อง ถอดมาดูครับดูครับกิน อันนี้คือไม่ได้กินแล้วหมดแล้ว อันนี้ไม่กินนะ เหลือแต่เหล็กนะครับ ก็ ใครมีวิธีนะครับที่ อ่าถอดนะครับแล้วก็ ใส่ผ้าเบรกเดี๋ยวเราจะดูตัวนี้ก่อนจะเท่ากันหรือเปล่านะครับถอด ถอดมาแล้วเราก็ นี่เราต้องเทียบก่อนนะ เพื่อน เราต้องเทียบก่อน นี่ครับ นี่พอเราเทียบได้นะครับ เราก็นี่ครับ เราต้องเทียบก่อนนะ เพราะว่าถ้าเรา เราแกะแกะไปแล้ว แล้วมันผิดนะครับเอาไปเปลี่ยนก็จะยากนะครับเปลี่ยนก็จะยาก นี่เราได้แล้วนะครับอันนี้ก็คือโอเคได้แล้วเราก็แกะได้เลยนะครับแกะได้เลย รุ่น เมื่อวานไปซื้อนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เอาอะไรไป นะครับไม่ได้เอาอะไรไปนะครับบอกแค่รุ่นรถ นะครับ นี่ เพราะว่าผ้าเบรกใหม่มันจะหนานะครับมันจะหนาเราต้องใช้ ตัว ซี ก็ได้หรือว่าเขาเรียกอะไรนั่นนี่ เอ่อ
กำปู
กำปู เอาแผ่นเก่ารองไหมพี่
เนบีโปร
บีบเลย เราต้องดูดูไอ้ ลำดับแรกเราต้อง ต้องเอา ฝาตัวนี้ออกด้วยนะเพราะว่าไม่งั้น คือบางคนไม่รู้ไงต้องเอาฝาตัวผ้าเบรกเพราะว่าเราบีบบีบไปแล้ว น้ำมันเบรกมันจะขึ้นไปข้างบนนะครับ เห็นไหมนี่ครับ อยู่นี่ทำหมดนะครับ สากกระเบือยันเรือรบ ปะยางรถทุกอย่างอ่ะแต่รถพ่วงไม่ทำอ่ะเออ ทำแต่รถเล็กอ่ะ ตัวนี้ก็ นะครับมียางใหม่ ยางเก่านะครับ ที่ถ่วงลงถ่วงล้อ ถ่วงล้อน่าจะไม่มีหรือเปล่า อ๋อมีสาขานี้ย้ายมาจากอะไรนะ สุวินทวงศ์ไม่ใช่ มินบุรีนะครับมินบุรีก็เป็นร้านนานะครับ อ่า ที อาร์ ไซแอนด์เซอร์วิสนะครับก็ย้ายมาเปิดแถวแถวบ้านนอกเรานะครับอยู่เส้นสีขอเนี่ยตรงข้ามพีทีเลยนะครับ ตรงข้ามพีทีเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะถ้าช่างไม่เมาก่อน <laughs> หยอกหยอก อ่าช่างนี้แล้วแต่อารมณ์นะครับ <laughs> พี่เป๊ะต้องดึงอันนี้ออกด้วยไหมใช่ไหม
นี่ นิดเดียว
นี่นี่นี่ เอเขาใส่อันใหม่ จะไปใส่อันเก่าให้ผมทำไมอีก แต่ปกติถ้ามันกินแค่นี้มันมันก็ต้องเอาไปเจียนะครับแต่เรางบน้อยแต่ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ใช้ไปก่อน <laughs> ใช้ไปก่อน กรองน้ำมันเครื่องถูกไหมพี่เป๊ะ เล็กนิดเดียวเนาะรถเก๋งเนาะดูอะ ก็ปุ๊ดเดียวเองนี่นี่อยู่ตรงนี้แหละแต่เราจะเพิ่งประกอบล้อเราต้อง ใส่ ผ้าเบรกให้เสร็จก่อน นี่ครับ ก็ใครอยู่แถวๆนี้ก็ แวะใช้บริการได้นะครับก็มีทั้งนี่ครับถ่ายน้ำมันเครื่อง เกียร์คาร์ดรถเกี่ยวนี่พระทำนะนี่ <laughs> รถเกี่ยวนี่พระทำหรือเปล่า ใช่ไหม โอ้สุดยอดเลย <laughs> พระอาจารย์ทำเองเลย นี่ครับ นี่ก็ทำสีเหมือนกันครับอยู่นี่ นี่ครับ ของใครวะนี่โอ้ อู้ รู้งี้ทำสีอื่นดีกว่า ทำสีอื่นก็โดนลิขสิทธิ์อีกต้องทำสีส้มเหมือนเดิม โอ้สติกเกอร์ยังอยู่ครับ เอ็ม ยู สี่เก้า สติกเกอร์ฝั่งโน้นหายเพราะว่า นี่ครับเจ็บหนักครับตรงนี้เจ็บหนักเลย ตรงนี้ช่วงนี้เจ็บหนัก เจ็บหนักครับ เพราะว่า ให้ เอฟ ซี ทายว่าโดนอะไรครับ นี่ครับนี่ก็ เริ่มเตรียมพร้อมนะครับ เริ่มเตรียมพร้อมที่จะออกฤดูกาลนี้ก็คือรถเกี่ยวข้าวนะครับตอนนี้ก็ ข้าวเบาก็เริ่มมาแล้ว ปีนี้ อันนี้ก็ สินเจริญยนต์นะครับปีนี้ไม่รู้ว่าผมจะขับ ค่ายไหนนะครับรอติดตามชมนะครับ ว่า ปีนี้จะได้ขับรถเกี่ยวค่ายไหนเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับว่า จะอยู่ค่ายไหนจะขับป้ายแดงหรือว่า คันเก่านะครับ ทีมไหนจะมานะครับ โอ้อยู่นี่ เพาะปะผุ มีครบหมดเลย ฝากระโปรงฝากระโปรงแก้ ก็ รับเคาะสีด้วยใช่ไหมพี่แป๊ะ รับรับรับเคาะแบบงานเบาๆหรือว่างานหนักเลย ฮะ รับหมดหนักก็ก็ได้ใช่ไหม
ก็ดูชนรถตะไม้ก็มึง รถตะไม้เถอะ
ไหน โอ้ วิโก้นี่นะ โอ้ นี่ครับ นี่เขาก็บอกว่าเละเละมาเหมือนกันนะครับโอ้ ก็ดัดดัดใหม่ครับโอ้ รับเคาะ ตามราคาตามสภาพแล้วเนาะอูเล็กๆแต่ก็ไม่ได้รับเยอะนะครับไม่ได้รับเยอะเท่าไหร่นะครับก็ พอจะได้เนาะสีก็โอเคนะเนียนนะสำหรับผมนะ เนี่ยอันนี้ก็ของเจ้าส้มจี๊ดนะครับของเจ้าส้มจี๊ด นี่ครับลื่นเลยเนี่ยลื่นเงาเงาไม่เงาก็ดูเอานะครับแต่ก่อนสีมันจะออกอีกโทนหนึ่ง อันนี้สีสีมันตัวนี้ อันนี้สีใหม่ นะครับไม่เป็นไร นะครับ สีใหม่ แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนหลายอย่างเลย นี่น่าจะเป็นตัว ดันข้าวออกหรือเปล่าเนี่ยตัวนี้ น่าจะใช่ ดันข้าวออก รถแมคโครรถไถ ได้หมดครับ คันนี้เอ่อรถพระธรรมครับ พระอาจารย์ทำเองรถวัดหรือเปล่าเนี่ย รถวัดบอก ไม่รถเกี่ยวคันนี้รถอยู่วัดหรือว่ายังไง อ๋อไม่ใช่บอก <laughs> นี่เราก็ เอาน้ำอะไรร่วงอ่ะ นี่เราก็เดี๋ยว เรามาเปลี่ยนน้ำมันคงน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเครื่องกันแล้วกันโอเคนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกัน ร้าน อ่าปะ ปะยางแล้วก็ซ่อมทุกอย่างนะครับเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ เต เขียนอัดฉีดแต่ไม่ยอมล้างรถสักทีน่ะเขียนทำไม โอ้ตายตาย นี่ครับ ที อาร์ ใส่ เอ็น Service สาขาสองครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเบอร์โทรไม่ชัดแล้ว อ่า งบงบทำป้ายหมดแล้ว ช่างเป๊ะจ่าพัดนะครับก็เข้ามาสอบถามกันได้ครับพี่น้องโอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับ